ฝุ่นต่างๆนะครับดู ไม่ใช่อุปกรณ์ชิ้นส่วนอะไรนะเนี่ยมันหลุดออกมาจากชุดเนี้ย อ่า แอล จี ตั้งแต่ซื้อมาไม่เคยล้างเลยนะครับ โอ้ยนี่นะ เนี่ย มันเหนียวอ่ะ สกปรกมากตรงนี้ก็ใช่ตรงนี้ก็เต็มไปหมดเลยไม่เคยล้างถังเลยพวกนี้มันสะสมนะครับตัวนี้นะครับซักเสื้อผ้าให้เด็ก ดู เดี๋ยวเราจะมาล้างกันเดี๋ยวลงน้ำยาอาคมลงจะทำให้งานง่ายไม่ง่ายเร็วไม่เร็วสะอาดไม่สะอาดยังไงเดี๋ยวตามดูสำหรับถังภายในก็แบบนี้เดี๋ยวลงน้ำยาล้างครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็เกลี้ยงแล้วสะอาดแล้วน้ำยาลงน้ำแรงสูงฉีดอัดนะครับก็เรียบร้อยครับกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งลูกเต้าก็จะได้ใส่เสื้อผ้าสะอาดนะล้างแล้วนะแล้วยิบเลยแวบแวบเลยอ่านโอเคซอกมุมพวกนี้ล้างยากลงน้ำยาแล้วก็น้ำแรงดันสูงฉีดอัดเลยได้มาแบบนี้ครับขาวขาวสะอาดแบบนี้เลยเนี่ยจำได้ไหมข้างในที่มันฝุ่นเยอะๆตรงนี้หายไปหมดแล้วนะครับเกลี้ยงแล้วจะนำชิ้นส่วนพวกนี้นะลงน้ำยาแล้วเห็นไหมนำไปประกอบ